ฝากไว้สักเล็กน้อยสำหรับ คิว อาร์ Code ด้านหลังนะคะ เพื่อการพัฒนารายการอยากฝากบอกอะไรถึงเราหยิบมือถือขึ้นมา สแกน คิว อาร์ Code ทำแบบสำรวจความคิดเห็นให้กับฐานทอล์กสักเล็กน้อย ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านกับผมบากบั่นบุญเลิศและคุณประกรณ์พึ่งเนตรครับ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ทางการเมืองไทยว่าด้วยเรื่องของการช่วงชิงเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเมื่อฝ่ายหนึ่งเดินหน้าเข้าไปสู่โหมดของการยุบสภา
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งเดินหน้าโหวตนายกรัฐมนตรี
ครับ โดยปกติแล้วนะครับที่เราบอกว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยเพราะว่าสองเรื่องนี้มักจะไม่เกิดพร้อมกัน
ใช่
นะครับนะฮะยุบสภาก็ยุบไป หรือจะตั้งนายกใหม่ก็ตั้งไป
อ่า
ไม่มีมาเกิดพร้อมกันเป็นทางสองแพร่งแบบนี้
อ่า ครับ
นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ก็คือว่านี่แย่งกันเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะฮะ
<laughs> ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ทางการเมืองไทย
ครับ
เป็นเดิมพันของประเทศไทยและเดิมพันของประชาชนทุกคนนะครับ
ครับ
ตอนนี้สดสดร้อนๆตั้งแต่เช้ามาเราเห็นร่องรอยหนึ่งมีการช่วงชิงอาศัยจังหวะในแต่ละว่วงชนิดที่ไม่มีใครยอมแพ้ใคร
ครับ ใช่ครับ โอ้โห ตั้งแต่เช้าเลยครับ
เดิมเนี่ยเดิมเนี่ย พรรคประชาชนจะแถลงก่อนแต่ตอนหลังถูกตัดหน้าไปโดยภูมิธรรมเวชยชัยและพรรคเพื่อไทยเมื่อมีการตั้งโต๊ะแถลง
ใช่ครับ ครับ ครับ
ตัดสินใจที่จะยื่นทูลเกล้าไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วหลังจากนี้ก็ต้องรอกระบวนการ
ใช่ครับ
เรื่องของการโปรดเกล้าว่าด้วยเรื่องของการยุบสภาครับ
ครับ คือทีแรกเนี่ยพรรคประชาชนเขานัดแถลงตอนคือวันวันนี้เขาบอกว่าเขาจริงๆจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรค
อืม ครับ
ปรากฏว่าเขารู้ว่าเอ๊ะจะมีการช่วงชิงยุบสภาก่อนหรือเปล่าเขาเลื่อนมาแถลงเก้าโมงปรากฏว่าทางเพื่อไทยเขาก็จะแถลงก่อนตัดหน้าเลยเรื่องยุบสภา
อืม <laughs>
ทำให้คุณเท้งแถลงก่อนเก้าโมงอีกนะครับแปดโมงกว่าแถลงแล้วนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้พรรคประชาชน กำลังโดนมรสุมเช่นเดียวกันจากกระบวนการตัดสินใจพรรคประชาชนคือพรรค
ครับ
ที่ได้เสียงข้างมากในสภาจากการลงมติของประชาชนรอบแรกไม่ได้เป็นรัฐบาลรอบนี้ตัวเล่นคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่มีแล้ว
ครับ
แต่ตัวเองต้องสำแดงตามอำนาจประชาชนให้ได้แต่สุดท้ายพรรคประชาชนประชุมกันสองวันสุดท้ายมีมติมติออกมาคือ หนุนอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ นี่นะฮะ
นี่
ทีนี้พอเขามีการไปตั้งโต๊ะแถลงรับ
ครับ
ข้อเสนอของคุณเท้งเนี่ย
อืม
ก็จะมีคนเห็นว่า หน้าสีหน้าค่าตาของคณะรัฐมนตรีใหม่เนี่ยเป็นยังไง
ใช่
เพื่อไทยเขาก็หยิบจุดนี้ขึ้นมาย้อนถามกลับเลยว่าโอ้โหนี่สังคมเรายอมรับได้หรือเปล่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงแล้วก็ถามกลับไปยังพรรคประชาชนทำให้เกิดกระแสอย่างที่พี่โอพูดได้แหละครับ
อ่า อ่า ครับ
ว่าพรรคประชาชนก็ถูกตั้งคำถามว่าปล่อยให้มันเกิดอย่างนี้ได้ยังไงทำไมไม่ตั้งรัฐบาลเอง
อืม
ใช่ไหมฮะ
เหตุผลของพรรคประชาชนที่หารือกันเป็นเช่นไร
ครับ
ลองไปฟังคำชี้แจงของคุณณัฐวุฒิ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ
ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับคุณเท้งครับ
ลองไปฟังดูครับ
ครับ
วันนี้คณะกรรมการบริหารของพรรคจึงได้ประชุมและมีมติว่าหากมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่พรรคประชาชนจะให้ความเห็นชอบ แก่คุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยโดย พรรคภูมิใจไทย จะต้อง ยอมตกลงเงื่อนไข
นี่เงื่อนไขที่หัวหน้า
ครับ
ณัฐพงศ์บอกนั่นแหละ
ครับ
ห้าข้อ
ครับ
ต้องรับสิ่งเหล่านี้เข้าไปและลง เอ็ม โอ ยู กันด้วย
ครับ
ในขณะเดียวกันฟากอนุทินตอนนี้กำลังขึ้นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสอง
ครับ ครับ
ก็ยอมรับในสมการนี้ครับ
ใช่ครับคือเงื่อนไขเดิมสามข้อเราก็คงจะทราบกันอยู่แล้วมาบวกอีกสองข้อหนึ่งในนั้นคือจะไม่ทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแต่ทีนี้มันกลเกมทางการเมืองเนี่ยเขาก็เตือนกันไว้แล้วเห็นว่ามีกูรูการเมืองเตือนไปถึงผู้นำจิตวิญญาณพรรคส้มเลย
อ่า ครับ อ่า
ว่าเรื่องนี้ต้องระวังนะมันเป็นงานถนัดของฝ่ายนี้เขา
<laughs> เงื่อนไขที่ผูกมัดโหวตไปให้เสียงไปทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ
โอ้โหอนุทินก็เหนื่อยสิครับตอนนี้สมการนี้ของอนุทิน
ครับ ครับ
นำเงื่อนไขที่เป็นข้อตกลงนะครับของพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยมาผนึกไว้เรียบร้อย
ครับ
และรอลุ้นเรื่องเดียวตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครับ
ในขณะเดียวกันคุณอนุทินก็ขอขอบคุณพรรคประชาชนที่สนับสนุน พรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลพรรคอันดับสามเป็นแกนนำครับรอบนี้และคุณอนุทินอธิบายเหตุผลเรื่องนี้อย่างไร
ครับ ใช่
ลองไปฟังเหตุผลครับ
ครับ
ซึ่งผมก็ได้นำเงื่อนไขและข้อสรุปซึ่ง ได้ออกมาเป็นข้อตกลงร่วมนะครับของระหว่างพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยว่าด้วยกรณีการเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพวกเราทุกคนนะครับต้องขอขอบคุณพรรคประชาชน และพี่น้องประชาชนผู้สนับสนุนพรรคประชาชนทุกท่านที่ได้มีมติในการให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง หนึ่งร้อยสิบหก สี่สิบหก ท่านนะครับมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับได้มอบรายชื่อให้คำมั่นกับพรรคประชาชนแล้วว่าจะให้การสนับสนุนตัวกระผมเป็นนายกรัฐมนตรีและจะได้จัดตั้งรัฐบาลตามข้อเสนอของพรรคประชาชน ซึ่งทุกท่านได้ลงลายมือชื่อในเอกสารแสดงคำมั่น
ครับ
ชัดเจนครับ
ครับแล้วก็มีการ
มีเอ็ม โอ ยู ห้า ข้อผูกมัดและต้องปฏิบัติตามนั้นพี่กอบเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไหมพรรคอันดับหนึ่งมีเสียงข้างมาก
ครับ
ไม่ตั้งแข่ง
ครับ
ยอมพรรคอันดับสาม
ใช่ครับ โดยเหตุผลก็ดูคลุมเครือพอสมควรนะแล้วก็พรรคอันดับสามเนี่ยนี่เขารวมมาแล้วนะไม่คือไม่ใช่พรรคเดียวนะฮะ
อ่า
รวมมาทุกพรรคที่อยู่ฝ่ายเขาเนี่ยได้หนึ่งร้อยสี่สิบหกวันนี้เนี่ยเขาเอาตัวเลขมาประกาศครับห่างจากกึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยเสียงนะฮะ
อ่า ฮะ
ห่างจากกึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยเสียงครับเป็นเสียงข้างน้อยต่ำกว่าหนึ่งร้อยเสียง
ต่ำต่ำกว่ากึ่งหนึ่งร้อยเสียงครับ
ครับ
รัฐบาลจะมีเสถียรภาพได้อย่างไรครับ
อืม
ในเมื่ออีกขาหนึ่งแม้สนับสนุนแต่พร้อมล้มรัฐบาลครับ
ครับอืม
มาดูใน เอ็ม โอ ยู สรุปง่ายๆห้าข้อ
ครับ
หนึ่งต้องยุบสภาภายในสี่เดือน
ครับ
เป็นรัฐบาลอายุสั้นมาก
ครับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องดำเนินการหลังจากแถลงนโยบาย ประกาศไปเลย
ครับ
ต่อมาจัดทำประชามติรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ไขตรงนี้
ครับ
และดำเนินการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
หลังจากมีการลงมติครับข้อสามพี่ก๊อฟ
ครับ เร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ให้สำเร็จนะครับอย่างน้อยก็เป็นรูปเป็นร่าง
อืม
นะครับเพราะที่เขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่หันมาสนับสนุนทางคุณอนุทินเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะอาจจะคุยกับสวได้ด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะสวก็จะเป็นเหมือนกับขวากหนามสำคัญในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้หรือไม่
อ่า ครับ
ข้อสี่คือห้ามจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากอย่างที่ผมเล่าไปแล้วก็คือแต่ว่าบางทีเนี่ยในทางการเมืองเนี่ยเขาไหลมาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
<laughs> แปลความง่ายๆ
ครับ
คุณเป็นรัฐบาลได้แต่ห้ามโต
อ่า
เออห้ามโตพูดง่ายๆคือตอนทางการเมือง
ครับ ครับ
และสุดท้ายพรรคประชาชนจะเป็นฝ่ายค้านคุณค้านก็ยังไงในเมื่อคุณหนุนเขา
ครับ <laughs> ใช่ฮะ
เห็นไหม นี่คือความกังขากับประชาชน
อืม
ในนี่คือฉากหน้านะครับ
ครับ
ฉากหลังล่ะ ฉากหลังของกรณีการหนุน ของพรรคประชาชนหนุนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันมีหลายมิติครับ
ครับ ครับ
หลายมิติครับไม่เช่นนั้น พรรคภูมิใจไทยเดินหน้าไม่ได้เพราะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่หนุนเนี่ย
ครับ
ภูมิใจไทยหกสิบแปด
ครับ
กล้าทำสามสิบเอ็ด
นี่บวกไปแล้วนะฮะบวกพวกงูเห่าอะไรไปแล้วนะ
เออเออ
นะฮะ
พลังประชารัฐสิบเจ็ด
ครับ
ไทยสร้างไทย
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติสิบหก
ครับ
เพื่อไทยแปด
ครับ
ไทยสร้างไทยสามพรรค ประชาธิปัตย์สาม
ครับ อืม
ที่เหลือมาจากหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดของ
ของอ่า
พรรคประชาชน
พรรคประชาชนทีนี้มันมีข้อสังเกตตรงนี้ครับก็คือว่ารัฐบาลชุดนี้
อ่า
มันถ้าตั้งสำเร็จนะครับก็คือจะมีกลุ่มการเมืองที่ไม่ใช่พรรคการเมืองคือไม่ได้มาทั้งพรรคอ่ะเยอะมากนะฮะก็คือนี่นะฮะกลุ่มสิบ
อ่า รวมไทยสร้างชาติ
กลุ่มสิบแปดซึ่งมาสิบหกของรวมไทยสร้างชาตินะครับเพื่อไทย
อ่า
มาแปด
มาแปด
จากหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะแล้วก็
อ่า
ประชาธิปัตย์มาสามจากยี่สิบห้า
ประชาธิปัตย์มาสาม การเมืองไทยกำลังเล่นเป็นมุ้งมุ้ง
ครับ
ระบบพรรคการเมืองย่อยยับอับจนครับ
ครับ
ถามว่าแล้วพรรคประชาชนเนี่ยที่เดินหน้าไปผสมกับน้ำน้ำเงินเนี่ยมันมีอะไร behind the scene
ครับ
อันนี้ละโจทย์ใหญ่ครับ
อ่า
ตอนนี้ ปมมันเริ่มมาตั้งแต่ไหนพี่ก๊อฟในเรื่องการคุยกันเนี่ย
ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาแบบที่เห็นเห็นจะจะที่มีหลักฐานนะครับก็คือที่เขาไปจับโป๊ะเรื่องที่แกนนำพรรคประชาชนเนี่ยไปคุยกับคุณอนุทินไปกินข้าวด้วยกันแล้วตอนหลังก็มายอมรับ
อ่า อ่า ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยเกิดขึ้น
ว่าแค่ไปทานข้าวอ่า
เกิดขึ้นช่วงที่มีปัญหาไทยกัมพูชาแล้วแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกนิดนึงก็คือช่วงที่มีการปราบปรามเรื่องสแกมเมอร์
ครับ
นะครับ
อ่ะอันนี้พอยแรก
อ่า ครับ
ต่อมาคืบหน้าเข้าไปอีกมิติหนึ่งก็คือ
ครับ คนก็ย้อนไปอีกนิดนึงว่าเอ๊ะพรรคสองพรรคนี้เขาเหมือนมีไมตรีกันมาก่อนเพราะว่าช่วงยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทีแรกเนี่ยจะยื่นสิบรัฐมนตรี
อืม ครับ อืม
อยู่ๆพรรคประชาชนเนี่ยพรรคส้มเนี่ยก็ไปคุยกันใหม่ยื่นนายกคนเดียวซึ่งก็มีปัญหาตอนนั้นเขาก็ทักท้วงว่ายื่นคนเดียวก็จะอภิปรายอะไรนะฮะนะแล้วก็
อ่า อ่า
ทั้งเรื่องเขากระโดงนะฮะเรื่องหัวสว
ใช่
เรื่องกระทรวงแรงงานประกันสังคมไม่ไม่อภิปรายเลย
ไม่อภิปรายเลย
ไม่มีรัฐมนตรีคนไหนโดนเลย
เอาแปลเป็นคำถามของประชาชนทั่วไปที่เป็นผู้มีสิทธิ์โหวตตกลงคุณมี behind the scene อะไรกัน
อืม
behind the scene นั้นแหละครับนำมาซึ่งการจับมือระหว่างส้ม มาผสมกับน้ำเงินที่ออกมาเป็นสีอิฐครับ
ครับทีนี้
ถามว่าตรงนี้จริงๆเป้าหมายมันเพื่ออะไร
ครับ
ที่ส้ม มารวมกับน้ำเงินครับ
ครับส้มกับน้ำเงินเนี่ยพอมารวมกันเนี่ยแล้วก็มีการไปเหมือนกับว่าทางพรรคพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปคิดคัดเลือกเอาอ่าอ่าฟังเสียงฝ่ายนู้นฝ่ายนี้แล้วก็มีเงื่อนไขแบบนั้นแบบนี้เขาบอกว่ามีคนบอกว่าเอ้ยอันนี้นี่มันเป็นไปตามพิธีกรรมหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วคุยกันจบมาตั้งแต่ก่อนที่ศาลจะตัดสินคดีนายกอุ๊งอิ๊งแล้วเพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่เขาเชื่อว่าตกลงอยู่ด้วยกัน
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม
ถึงแม้ว่าจะปฏิเสธก็ตามก็คือหนึ่งเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พูดไปแล้ว
ครับ
ว่ามันมีเรื่องของสวเข้ามาเกี่ยวข้อง
พี่พี่กอบกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญในรอบที่ผ่านมา
ครับ ครับ
กลไกสำคัญในการขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ใช่ใครครับ
ครับ
ภูมิใจไทยชัดๆอันนี้ข้อข้อตกลงข้อนี้
ครับ ฮะ
ข้อตกลงข้อที่สอง
ครับคือเรื่องของการคัดเลือกองค์กรอิสระ นะฮะซึ่งมี
ขอมีเอี่ยว
<laughs> ซึ่งก็มีอ่า คือองค์กรอิสระเนี่ยต้นทางมาจากสวนะพอสวเลือกเนี่ยก็องค์กรอิสระก็จะเข้าไปทำหน้าที่ซึ่งเขาไปดูมาแล้วว่าในรอบสี่ปีเนี่ยสามสี่ห้าปีของอายุของวุฒิสภาชุดนี้
สว อ่า ครับ อืม ครับ
จะเลือกองค์กรอิสระถึงสี่สิบสองคน
สี่สิบสองคนครับเพราะฉะนั้นฝ่ายค้านขอมีเอี่ยวในการคัดสรรองค์กรอิสระและจะใช้องค์กรอิสระเนี่ยในการทำหน้าที่ในขณะเดียวกันตอนนี้เพื่อไทยก็เดินเกมว่าด้วยเรื่องของการยุบสภาทำไมทำไมเดินเกมนี้
ครับ ครับนี่นะฮะข้อแรกเลยก็คือว่ามีความไม่พอใจกันเยอะเหมือนกันในท่าทีข่มขู่
อืม
นะฮะทางการเมืองของพรรคประชาชน
ครับ
ซึ่งออกมาขู่เช้าขู่เย็นเนี่ยนะครับ กลายเป็นวิวาทะกันไปเลยนะครับ
<laughs> อ่า
สองก็คือไม่ต้องการให้อำนาจตกไปถึงมือของพรรคภูมิใจไทย
อืม
ซึ่งเป็นคู่ปรับทางการเมืองกันไปแล้วฮะตอนนี้นะครับสามก็คือต้องไม่ต้องการให้คดีเขากระโดงและคดีหัวสวหยุดชะงักอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่ยื่นให้พรรคประชาชนไปด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายคือมีการเสนอพระราชกฤษฎีกายุบสภาโดยที่เขามองว่าไม่มีกฎหมายใดห้ามว่าไม่ให้รัฐบาลรักษาการยื่นครับ
นี่คือข้อคิดเห็นที่แตกต่างและเกิดการสู้รบกันอย่างรุนแรง
ครับ
จริงๆในแง่ของพรรคประชาชนที่เกาะเกี่ยว กันกันพรรคภูมิใจไทยรอบนี้
ครับ
ปลายทางอยู่ที่เรื่องเดียวครับหนึ่งสามารถที่จะเกาะเกี่ยวกระแสว่าด้วยเรื่องอำนาจพิเศษของคนพิเศษเพื่อการันตีได้ว่า พรรคประชาชน สามารถที่จะทำงานร่วมกับรัฐบาลโดยคุณไม่ต้องระแวงได้ครับ
ครับ
อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดและต่อมาในสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่พรรค เพื่อไทยอ่อนแอที่สุด
อืม
และเป็นโอกาสที่จะสางแค้นว่าด้วยเรื่องชนะอันดับหนึ่งแต่ไม่มีสิทธิ์เป็นนายกครับ จริงๆในแง่ของประเด็นว่าด้วยเรื่องของการยุบสภาเนี่ย
ครับ
ยุบได้ไม่ได้ก็เป็นประเด็นใหญ่ครับ
อืม
นักกฎหมายหลายๆท่านมีมุมมองต่างกัน
ครับ
เอานักกฎหมายมหาชนท่านหนึ่งนี่เป็นอดีตอัยการครับ
ครับ
ท่านบอกว่ายังไงทำได้ไหมณัฐวุฒิวงศ์เนียม
คือ ครับก็คือบอกว่าจริงๆตอนนี้มันก็ก้าวข้ามขั้นตอนนั้นไปแล้วคือการเสนอพระราชกฤษฎีกาเนี่ยเสนอไปแล้ว
อ่า ครับ
นะครับตอนนี้ก็เพียงแต่รอทีนี้คำถามคือต้องรอถึงเมื่อไหร่อาจารย์ก็บอกว่าจริงๆก็ต้องรอไปจนถึงที่สุดอะว่าว่าจะมีความชัดเจนว่าจะไม่มีการโปรดเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาลงมาถึงจะเดินหน้าเลือกนายกได้
อ่า <laughs> อ่า นี่คือนักวิชาการนักกฎหมายในขณะเดียวกันนักกฎหมายมหาชนหลายคนก็มีมุมมองต่างกันวรเจตน์ภาคีรัตน์มองว่ายุบได้อาจารย์วิษณุเครืองามมองว่ายุบได้อาจารย์บวรศักดิ์บอกว่ายุบไม่ได้ทำได้เพียงแค่เสนอขอความเห็นชอบในการยุบสภาแต่อำนาจอยู่ที่เหนือหัวครับ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ตอนนี้ ในมิติมิติหนึ่งสมรภูมินี้ทางการเมือง
ครับ
ท้าทายทั้งคู่ครับ
ครับ
ท้าทายยังไง ดูนี่ปีหกหกพรรคประชาชนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตอนนี้เหลือสี่สิบสาม
ครับ ร้อยสี่สามร้อยสี่สามครับ
รอบหน้าพี่ก๊อฟว่าขึ้นหรือลง
อืม
เขาบอกกันว่าตัวเขียวแน่ๆครับ
ครับอืม
พรรคเพื่อไทยปัจจุบันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ
รอบหน้า
น่าจะขาลงครับ
น่าจะขาลงและมือก่ายหน้าผากครับ
ครับอืม
รอบต่อมา
ภูมิใจไทย
พรรคภูมิใจไทยตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดตอนชนะการเลือกตั้งมา
ครับ
ได้เจ็ดสิบเอ็ดตอนนี้เหลือหกสิบเก้า
หกสิบเก้าครับ
เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ภูมิใจไทย
ขึ้นแน่ ขึ้นแน่
ขึ้นแน่ครับ
ฮะ
ขณะเดียวกันพรรคใหม่
ครับ
ที่ไปรวมพลังกันตอนนี้เพราะตอนนี้เป็นศูนย์ย่อมไปตีเพื่อไทยแตกพ่ายและอนุรักษ์นิยมพ่ายศึกแน่นอนครับ
ครับอืม ครับ
กลเกมการเมืองว่าด้วยเรื่องของการยุบสภา
ครับ
ไม่ได้เป็นเพียงการเมืองเพียงแค่สู้รบแต่เป็นบริบทการเมืองที่ช่วงชิงอำนาจครับ
ฝากไว้สักเล็กน้อยสำหรับ คิว อาร์ Code ด้านหลังนะคะ เพื่อการพัฒนารายการอยากฝากบอกอะไรถึงเราหยิบมือถือขึ้นมา สแกน คิว อาร์ Code ทำแบบสำรวจความคิดเห็นให้กับฐานทอล์กสักเล็กน้อย ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ